สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ อุ้ยแสงคืออะไรเธอนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันเย็นวันพฤหัสแล้วนะคะพี่ขา ได้ยังกินแรงกันเนาะได้ยังกินแรงกันฮะสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี เมรี่ทุกคนเนาะ อ่า เมื่อนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูคุณยายก่อนนะคะ อันก่อนขึ้นไลน์นะคะ ก่อนก่อนจะอ่าเข้าทำงานประจำของเรานะคะ งานประจำของเราก็ต้องขึ้นไลฟ์สดทุกวันนะคะ แต่ว่าผ้าเมื่อนี้เหลือเสื้อผ้าเหลือไม่เยอะแล้วนะ วันนี้เสื้อผ้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ แต่ว่าจะขึ้นไล่จะขึ้นไลฟ์ลดราคาแบบเออ เซลล์ปังๆเลยขายออกให้มันหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเอาผ้าถุงเข้าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมามาดูเดี๋ยวจะพาไปเดินเดินไปดูนะคะ คุณยาย คุณยายอันได้อย่างกินแรงเนาะ กินข้าวแรงกับหยังเกาะ กินแล้วหรอบอง ฮะ กินข้าวแล้วหรอบอง กินข้าวห้องก็แล้วพี่น้องค่ะ พี่ขากินข้าวห้องก็แล้ว สวัสดีแน่สวัสดีค่ะในเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กินข้าวแล้วหรอบอง
กินแล้วแล้ว
สาวเขียววอง <laughs> กินข้าวห้องแล้วกินข้าวกับหยังหันน่ะ
กินข้าวกับบักม่วงกับปลา
ปลาปลาปลาหนึ่งเอ้ยปลาปลาหนึ่งบ่นึ่งปลา
ปลานึ่งปลาเผา
ปลาหนึ่ง ปลาหนึ่งปลาพอกินกับอ่ากับแจ่วกะปิเนาะจ้ำแจ่วกะปินะเฮ็ดแจ่วกะปิแล้วก็แนวมักเพิ่นกับบักม่วงพี่น้องค่ะบ่ขาดบักม่วงบ่ได้บ่ได้
ใส่
บักม่วงเบิดบ่
ครัวเพิ่นมัน
หืม ไอ้คลิปขาดบักม่วงบ่ได้เบิ่งเบิ่งสิพาไปเบิ่งบักม่วง
ทำไม
อันเพิ่นขาดบักม่วงบ่ได้เด้เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็กินบักม่วงนำอีกพี่น้องค่ะเอามาโอ๊ยไฟมันมืดมันมืดเดี๋ยวไม่รีบเปิดไฟก่อนแป๊บนึง พี่ บักม่วงเอามันคือบ่ออก ไฟคือบ่ออก อันนี้อันนี้บักม่วงตัวนี้ ตัวนี้มะม่วงมะม่วงขมิ้น บักม่วงขมิ้นมะม่วงขมิ้นที่อ่าบ้านทอฟฟี่นะคะ อ่าไปเด็ดเอาอยู่บ้านทอฟฟี่นะเอามาแบบหลายโหลดเพิ่นพากันมักนั่งกินเนาะแล้วก็อันนี้ นะคะตัวนี้โอ้ยบ่เห็นหุง ตัวนี้ อันนี้บักม่วง บักม่วงอย่างกระย่ายบักม่วงใบโบกบอกบักม่วงน้อยบักม่วงใบโบกมะม่วงใบโบกใครรู้จักบ้างมะม่วงใบโบกพี่น้องขาเบิ่งติล่ะอันนี้แม่ทอฟฟี่บักม่วงใบโบกกับบักม่วงไข่บักม่วงปลาเนาะยายเนาะ บักม่วงปลาบักม่วงไข่นะพี่น้องขาอ่าแม่ทอฟฟี่แม่แอดมินแม่ลีนะแม่น้ำนิ่งนะพี่น้องขาเพิ่นอันเก็บใส่ถุง ประมาณสามถุงละมือนี่เพิ่นเอาอันมาฝากคุณยายเพิ่นเอามาตอนคุณยายเนาะเพิ่นเอามาฝากมาตอนคุณยายแบบสามถุง แบบหลายเบิ่งนะจนว่าเต็มอันเต็มอันตะกร้า โอ้จะมาเต็มถาดเต็มอันนี้ เรามากินใบโบกเราก็กินใบโบกแล้วพี่น้องคะแล้วก็มีมะม่วงใหญ่บักม่วงใหญ่ ม่วงใหญ่บ้านเฮา อันนี้ก็ทอฟฟี่ก็เอามาฝากคุณยายนะ แซ่บอยู่บ่บักม่วงอีทอปเอามาฝาก
แซ่บ
<laughs> อินเอี่ยมแล้วมันบอกเขา
คือเห็นแต่
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวเข้าบ้าน
คือมีแต่คนเฮา คือ
เออบ่แม่นมันก็บ่มีอันนี้เนาะบ่ได้ไลฟ์สดเพิ่นเพิ่นคิดว่าเมลี่ไลฟ์สดอยู่เดะตอนนี้เพิ่นคิดว่าเมลี่ไลฟ์สดคือขายของนั่นแม่นบ่นึกว่ามันไลฟ์สดคือขายของอันคนนั้นนั่นซื้อของซื้อหยังน่ะบ่
อืม
บ่แม่นอันนี้ถ่ายคลิปถ่ายเป็นคลิป กินข้าวแลงแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าบ้านจักหน่อยก็สิพาเข้าบ้าน
เข้าบ้านนะบาดนี้
เข้าบ้านไปนอนฟังอันหมอลำบ่ นอนฟังหมอลำ
นอนฟังหมอลำ
นอนฟังหมอลำไปแล้วก็เลือกกันย่างออกย่างออกมานั่งอันเฝ้าเฮาพี่น้องค่ะย่างออกมานั่งเฝ้าเฮาอันขายของ นั่งหัวนั่งยิ้มอยู่บัดนี้ร้านเฮ็ดหยังกันนั่งหัวนั่งยิ้มให้เฮ่อๆอยู่หั่น นะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ยพากันได้หยังเนาะกินแลง แรงนี้ได้อะไรมากินอุ้ยของไม่เหลือบ่หลายเด้อเดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งของกัน เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูของ ก็จะมืดแน่นิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้เปิดไฟ เอ่อในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าสตูขายของเลยนี่คะยังไม่ได้เปิดไฟเลยอ่ะเปิดไฟก่อนแป๊บนึง ของเหลือบ่หลายพี่น้องขาวันนี้เพิ่งเคลียร์ของไป ไปส่งเป็นบางส่วนเนาะแล้วก็ก็จะมีเอ่อบางส่วนที่แบบว่าอ่าพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่พี่ใจดีเรา เอฟ ของไว้แล้วก็อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอฟ ของไว้ก่อนแล้วก็ รวมกันทีเดียวค่อยแบบว่าไปส่งทีเดียวอะไรประมาณนี้ก็มีนะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะของวันนี้ก็เหลือไม่เยอะเหลือประมาณจำหนิพี่น้องคะชุดนอนเหลือประมาณแค่นี้แล้วชุดนอนเหลือแค่นี้แล้ว เพราะว่า หมู่บ้านลงไหลแล้วกะเอ่อมีพี่ส้มนะคะพี่ส้มพี่ส้มกับมะเหมานะคะขอบคุณพี่ส้มนะคะพี่ส้มนะคะพี่ส้มมาม่านะคะขอบคุณมากหมู่บ้านกับมะเหมาเอ่อชุด มะเหมา มะเหมาอ่าให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรมะเหมาให้อ่าแอดมินเมลี่ทั้งสองคนเลยนะคะให้งบอ่าแอดมินเมรี่ทั้งสองคนแล้วก็ให้งบเมลี่ด้วยขอบคุณมากนะคะพี่ส้มค่ะพี่ส้มมาม่าแล้วก็ขอบคุณพี่ติ๋ม อ่าพี่ติ๋มสาวบ้านนาพี่สาวบึงอ่าพี่อะไรนะ พี่เหนียงอีสานอ่าอีสานใต้กลางนะคะอีกหลายๆคนค่ะหลายๆแม่ๆนะคะที่เขามาให้กำลังใจแล้วก็กางเกงกางเกงเหลือสำหรับพี่น้องคะเบิ่งที่ล่ะของจากของหลายๆ จากของเยอะๆนะ เหลือแค่นี้แล้วนะ ของเหลือประมาณแค่นี้เดี๋ยวตอนเย็นเมลี่ก็จะขึ้นไลฟ์เหมือนเดิมขึ้นไลฟ์คือเก่าแหละพี่น้องคะขึ้นไลฟ์เหมือนเดิมเพราะจะลดเอ่อโละของออกให้มันเบิด จะเอาของออกให้มันหมดนะคะพอดีแม่ลีกำลังจะสั่งผ้าถุงมาใครอยากได้ผ้าถุงสวยๆผ้าฝ้ายผ้าถุงผ้าฝ้ายผ้าถุงลายสวยลายเป๊ะลายปังผ้าถุงมาจากเชียงตุงมาจากทางเหนือนู่นเจ้าแบบเป๊ะปังอลังการมากมีแต่ลายสวยๆรอบนี้เมลี่ก็คัดเองกับมือมีแต่ลายสวยๆพี่น้องค่ะลายสวยจริงๆนะแต่วันนี้พี่ขา อย่าลืมนะวันนี้นะคะวันนี้วันวันวันพฤหัสที่สิบสามวันที่พฤหัสที่สิบสามพี่น้องคะ มีชุดนอนชุดนอนกับเสื้อยืดชุดนอนเสื้อยืดเหลือไม่เยอะแล้วนะเหลือแค่นี้เอง เหลือแค่นี้เองหมู่คืนนี่คือจังอ่าขายบ่ได้อยู่ในไลฟ์แต่ว่าลงไลฟ์เสร็จก็ ขอบคุณพี่ส้ม แล้วก็ขอบคุณแม่เอ่อแม่แม่แม่อะไรแม่น้ำจิตนะคะขอบคุณแม่น้ำจิต ขอบคุณพี่ อ่าพี่อะไรนะ เห็นบอยซื้อกระจำซื้อเอาพี่หวานหวานนะคะ พี่หวานหวานพี่คณะสวรรค์นี่แหละพี่น้องขาหลายผู้หลายคนก็ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเมรี่นะจ๊ะ เด้อมาเอานะ มาเอานะ วันนี้จะลดราคายังไงมาเอานะ วันนี้จะลดราคามันยังไงมาเอานะถ้าเตรียม เอฟ พี่น้องขาถ้าเตรียม เอฟ เนี่ยมีกางเกงกางเกงอันนี้ก็สวยบักคักหนึ่งนี่พี่น้องขา กางเกงแบบนี้ก็สวยนะผ้าใส่สบายมากเมลี่ก็จะลดนะวันเนี้ยเหลือไม่กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบ่หลาย แล้วก็ตัวเนี้ย กางเกงเขาเรียกว่ากางเกงอะไร กางเกงลายผ้าไทย กางเกงลายผ้าไทยเหลืออยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลายผ้าไทยก็เหลืออยู่แค่แปดตัวนะคะ ชุดนอน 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 ชุดนอนที่คุณใส่แล้วคุณจะไม่ได้นอนเบิ่งแน่ ชุดนอนคุณใส่แล้วคุณจะไม่ได้นอนมีสามชุดเป็นผ้าสตินหลักกะ ชุดนอนเซ็ตชุดนอนเซ็ตเหลือไม่เยอะหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดโต แล้วก็ เสื้อยืด เสื้อยืดผ้าแบบใส่สบายมากเป็น free size กสิมาลดราคาอีกนะคะลดราคา เป๊ะปังอลังการเลยพี่น้องค่ะ อุ้ยน้องไหเนี่ยเห็นบ่ไหคู่ใจไม่รีได้นี่ น้องไหคู่ใจไม่รีนะเนี่ย เบิ่งเจ้าพี่น้องขาดไม่ได้นะ ไหคู่ใจนะนี่ไหคู่ใจนะนี่ เนาะผู้ใดก็ กสิล่ำคู่ไหตลอดได้เมื่อใดบ่ได้อันบ่ได้อันล่ำกสิเป็นแบบ เป็นขายของประส่วนเป็นแบบบึ้งบึ้งบิ่งบิ่งจังน้อยเนี่ยแต่มือใดคันได้ฟ้อนได้ล่ำในนี่ห่วย อ้อแตกเลยพี่น้องขาอ้อแตกบ่แม่นไหอันนี้เด้อันนี้บ่แม่นไหอันบ่แม่นไหเราโทเราหยังเด้ เป็นไหเงินไหคำพี่น้องขาไหมีสองไหสองใบนะสองไหสองใบนะจ๊ะ นี่ก็ประมาณสถานที่ไม่รี ทำงานพวกบางคนก็สิแบบว่าบ่เห็นสัตว์บ่เห็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นมุมกว้างแบบนี้ก็จะสตูขายของเมลี่ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเหลือของมันมีซ้ำนี่ของมันเหลือแค่นี้เอง มันก็เลยดูนิดหน่อย แต่ว่ารอผ้าถุงเมลี่สั่งผ้าถุงมาแล้ว อ๋อสั่งมาแล้วไม่รู้ว่าจะถึงพรุ่งนี้หรือมะรืนนะ บอกว่ามืออื่นหรือมือฮื้อประมาณนี้เนาะ อย่าลืมเข้ามา เอฟ นะผ้าถุงลายสวยๆทั้งนั้นเลย ผ้าถุงลายสวยเป๊ะมาก รอบนี้ก็คัดเองกับมือพร้อม รอบนี้ก็คัดเองกับมือด้วยนะจ๊ะสวยดีนะพี่น้องขาผู้ใดอยากได้ผ้าถุงผ้าผ้าฝ้ายนะ เป็นผ้าถุงผ้าฝ้ายทอมือรอเลย แต่ว่า คืนนี้เข้ามา เอฟ ก่อน อาจจะขึ้นขึ้นยี่ดอกขึ้นขึ้นไล่ก็หันอาจจะไม่นานมากเพราะว่าเออเก็บแห้งไว้นะคะแต่ว่าขึ้นนะขึ้นอยู่นะคะ เฝ้ามาเอฟนะเมลี่จะลดราคาออกให้หมดมาซอยสื่อเมลี่ออกเบิร์ดเนี่ยมันเหลือไม่เยอะแล้วนะเสื้อยืดเหลือแค่ห้าตัวเอ้ยเสื้อยืดเหลือสองสี่หกชุดนอนเหลือแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกางเกงกางเกงรวมแล้วเหลือไม่ถึงสิบตัวด้วยซ้ำนะคะของในร้านเอ่อประมาณเศร้าตัวนี่แหละของในร้านเหลือตอนนี้ประมาณประมาณน่าไปน่าจะถึงยี่สิบอยู่นะ เนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกอีหยังแล้วแล้วเดี๋ยวจังน้อยไม่รีกะประมาณทุ่มนึงโดยประมาณเหมือนเดิมอาจจะมี late แน่กะได้นะเหมือนทุกทีเหมือนทุกครั้งเพราะว่าทุกครั้งเมรี่ก็จะขึ้นประมาณทุ่มนึงแต่บางทีก็อาจจะ late อยู่เพราะเฮ็ดหยังอีหยังก็บ่แล้วเนาะ
ตาแดงแดงกูอยู่ใส่ละ
นี่เด้
โอ้โอ้อีอยู่
จะไปหยัง สิเฮ็ดหยัง
เอาไปเสร็จอ่ะพ่อโผ
โอ้
โอ้โอมาเลี้ยง
เสียเขาเมื่อเลยบ่หรือจังใด
ของเนี่ยบา
โทรศัพท์ใส่ไปแล้วบ่เครื่องนั้น
เคียงนะ
ย้อนก็มีโทรศัพท์แบบประจำตัวของนางเด้พี่น้องค่ะเพราะว่าเอาไว้ถ้าเบิ่งเอ่อ หมอลำบ่ยาย
เวลาเบิ่งหมอลำ
เอาไว้ถ้าเบิ่งหมอลำบ่แม่นบ่
เบิ่งหมอลำเบิ่งเวลา
เบิ่งหมอลำเบิ่งเวลานอนบ่หลับตีหนึ่งตีสองก็โทรเอิ้นเฮาวุ่นๆลางเทื่อเฮาขายของเงินก็ส่องย้านแต่ลางเทื่อย่านล้มส่อง มานั่งเบิ่งเฮาแล้วก็หัวยุ่มๆมันหัวให้หลาน หัวขวนเฮาลางเทื่อนอนพร้อมเฮาพู้นลางเทื่อแม่ลี่เอ่อ ไลฟ์ขายของลงของเสร็จใช่ไหมเมลี่ก็จะจัดแล้วก็แยกของหรือว่าเก็บของอ่าจัดร้านอิหยังจั่งซี้นะเมลี่จะเฮ็ดให้มันแล้วอ่านี่เลยเพิ่นก็เที่ยวเอิ้นอยู่หั้นล่ะตีหนึ่งลางเทื่อตีหนึ่งตีสองนางก็บ่ทันได้นอนเดะนี่ ยามมื้อเช้าเด้บัดนี้
นางว่าซะ
ยามมื้อเช้าลุกแต่เช้าอยู่บ่
ลูกสวยแต่เว้น
ลูกสวย
โมงหนึ่ง
โมงหนึ่งติแดดออกจั่งออกมาได้บ่แต่ว่าถ้ามันคืนซั่วสิหลับติล่ะเพิ่น อยากไล่อยู่บ่ยามมื้อคืนอยากไล่อยู่บ่
โมง บ่เหลียว
อืม
บ่อยากไล่แหละนอนบ่หลับ
เออมีหมู่เด้เพิ่นมีหมู่ นั่นเศร้าอ่ะโอเคพี่น้องขาอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเข้ามา เอฟ มาซื้อของช่วยเมลี่ด้วยนะของเหลือไม่เยอะเมลี่จะลดราคาให้หมดเลยนะมาซอยอ่าเมลี่ซื้อให้เบิร์ดแน่เนาะยายเนาะอ่าอ่าขอขอนะมาซอยซื้อแน่เลย
ขอมาซอยซื้อ ลูกซื้อหลานแหน่ มาคอยซื้อน้ำลูกน้ำหลาน
อืม
ให้มัน เบามันบาง
<laughs> บ่เห็นนุ่งดอกมันเป็นคลิปโอเค พี่น้องขาฝากกดไลค์กดแชร์อ่ะยายอวยพรให้พี่พี่
อืม
เอฟ ซี หน่อยเร็วๆอวยพรให้เพิ่นแหน่พี่พี่
อืม โอ
เอฟ ซี ทุก้คนอ่ะเร็วๆเร็วๆ
อวยพรให้มีความสุขความเจริญเด้อ ให้เงินไหลกองทองมาเด้อ
เออ สาธุเด้อสาธุขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยเงินทองแล้วก็ร่ำรวยความสุขนะพี่น้องค่ะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ร่ำรวยความสุขนะคะ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายยายลงีบ๊ายบาย
ด บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>